ทุกคนดอกไม้สวยๆนะคะที่นี่นะคะฮอกไกโดเขาใหญ่ค่ะทุกคนมาเที่ยวกันได้นะคะใครที่ยังไม่มีแหล่งท่องเที่ยวช่วงปีใหม่วันหยุดยาวนะคะมาที่นี่ได้นะคะเขาใหญ่ค่ะทุกคนดอกไม้สวยมากเยอะแยะไปหมดเลยค่ะทุกคน ตามนกแก้วดูดอกไม้สวยๆได้เลยจ้าสวัสดีค่ะพบกับนกแก้ว ชาแนล นะคะทุกคนวันนี้นกแก้วจะพามาเที่ยวนะคะสวนดอกไม้สวยๆที่ฮอกไกโดเขาใหญ่นะคะนี่เป็นครั้งที่สองที่นกแก้วเข้ามาที่นี่นะคะใครที่ยังไม่มีที่เที่ยววันหยุดยาวนะคะช่วงปีใหม่นะคะมาเที่ยวได้ค่ะที่นี่นะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะคะสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน มาได้เลยจ้านี่ ดอกไม้สวยๆนะคะ มันจะมีดอกไฮเดรนเยียนะคะอุ้ยไม่มีดอกไฮเดรนเยียนะคะมีดอกอะไรนะเนี่ยสีม่วงเนี่ย สวยๆนะคะทุกคน
ไม่รู้มันเหรอ
นะคะนี่ดอกไม้สวยๆเลยค่ะไป ตามนกแก้วได้เลยจ้า นี่ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน นี่ สวยสวยค่ะนี่ ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ พาเที่ยวดอกไม้สวยๆนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่ สวยงามมาก ก็เป็นดอกหอนไก่นะคะเป็นชนิดอีกชนิดหนึ่งนะคะทุกคนเป็นสีแดงนะคะตัวนี้สวยไหมคะทุกคนมาได้ค่ะมาได้มาได้ที่นี่นะสวยงามมากเลยค่ะเดี๋ยวนกแก้วพาเดินดูกันแล้วกันนะคะว่ามันมีอะไรมั่งนะคะ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน นี่ อะไรมันจะสวยขนาดนี้ นี่ค่ะทุกคนนี่ สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะตรงนู้นก็เป็นเขา นี่ สวยๆเลยจ้านี่ นี่นะคะกล้องมุมสูงถ่ายให้ดูนะคะตรงนี้นะคะอันนี้คือดอกอะไรนะ
นึกไม่ออกใช่ไหม
นึกไปออกนะคะนี่ นี่นี่ นี่ มาเที่ยวได้นะคะที่เขาใหญ่ เนี่ยสวยงามมากถ้ามองมุมสูงนี้นะอันนี้คือภาพมุมสูงนะคะมาดูกันเลย นี่ สวยสวย มาเที่ยวได้มาเที่ยวได้ นี่ นี่เขาก็จะปลูกอย่างนี้นะคะนี่ นี่ สวยๆเลย ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ทุกคนเป็นสวนเบญจมาศนะคะ สวยๆนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้คือสวนเบญจมาศนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ทุกคนสวยๆนี่ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ อันนี้คือสวนเบญจมาศนะคะ สีม่วงนะคะนี่ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย พาเที่ยวนะคะพาเที่ยวพาชม สวนดอกไม้สวยๆนะคะนี่ นี่ ลานตาไปหมดเลยค่ะทุกคนสวยงามมาก นี่ก็เป็น ทิวของดอกงอนไก่นะคะทุกคนนี่ มีหลากหลายสายพันธุ์ สวยงามมากเลย นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ สวยๆค่ะ คลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนกแก้ว ชาแนลด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า ติดตามไว้นะคะว่านกแก้วจะพาไปดูที่ไหนไปอะไรนะคะ หรือว่าไปสอบถามราคาอะไรนะคะ หรือว่าจะพาไปเที่ยวไหนนะคะ ติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย